ถ้าจากที่เห็นคือทางเจ้าหน้าที่จะมีกำลังพลมากแล้วก็มีอุปกรณ์พร้อม ส่วนตัว กิจกรรมก็จะออกไปในรูปแบบที่ประชาชนต่างคนต่างมา ดังนั้นจึงอาจเกิดเหตุการณ์แต่ละจุดแต่ละจุดที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าโดย โดยลำพังตัวเวทีนั้นไม่ได้มีเครื่องเสียงที่ใหญ่โตจนสามารถให้ มวลชนที่ตอนนี้น่าจะเป็นหลักเป็นหลายพันแล้วก็ สามารถ ทำทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกันได้ แล้วตอนนี้ก็มวลชนตรงด้านปลายก็พยายามที่จะขอพื้นที่เพิ่มเพราะเนื่องจากว่าจำนวนคนมันมากขึ้นมากขึ้น ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการกัน พยายาม ก็คงจะเป็นตาม step คือ อะไรที่ ที่เจอมวลชนเยอะก็ต้องผ่านกันไปก่อน แล้วก็ แต่ละคนคงจะไปโชคดี กันทีหลัง เดี๋ยวเราจะพยายามลองไลฟ์สดไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาอย่างแรงมาก ซิมที่ใช้อยู่นี่เป็น เอ เอส ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะคุณภาพซิมหรืออย่างไร